บุกรวบเมียรองผู้กำกับใช้ไซยาไนด์วางยาฆ่าเพื่อนสนิทพบเชื่อมโยงผู้เสียชีวิตอีก หก ราย
หลังจากที่ตำรวจกองปราบครับวันนี้ได้นำกำลังบุกไปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนานี้เองครับไปบุกจับกุมนางสรารัตน์รังสิวุฒิพรครับ หรือคุณแอม ซึ่งเป็นภรรยาของตำรวจระดับรองผู้กำกับในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปบุกจับเพราะอะไรครับเพราะว่าคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตามภาพที่ปรากฏเมื่อสักครู่นะครับว่าคุณแอมคนนี้ เนี่ยนะสงสัยเหลือเกินนะครับว่าไปวางยาเพื่อนครับ คือนางสาวสิริพรขันวงหรือคุณก้อยอายุเพียงสามสิบสองปีเท่านั้นเองนะครับเป็นเท้าแชร์ ชาวจังหวัดกาญจนบุรีและก็เป็นลมวูบเสียชีวิตอย่างปริศนาในขณะที่เดินทางไปทำบุญนะครับปล่อยปลากับเพื่อนสนิทที่ท่าน้ำแม่น้ำแม่กลองในพื้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ ซึ่งมีการนะครับได้ไปร้องการตำรวจตำรวจกองปราบนะครับโดยคุณนิพาวันขันวง แล้วก็คุณกองพินเกียรติชนะสิริครับอันนี้ก็ต้องบอกตัวละครนะครับว่ามีตัวตนจริงที่บอกว่าเป็นคุณแม่ของน้องก้อยแล้วก็พี่สาวครับ ไปร้องบอกว่าเสียชีวิตแบบปริศนาตำรวจนะครับเอาหลักฐานให้ดูเลยว่ามี ยาประเภทไซยาไนด์ครับ เป็นหลักฐานในการที่ไปวางยาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมานี้เองครับสิบสี่เมษายนมีข่าวการตายที่จังหวัดราชบุรีนะครับมันเป็นปริศนาเพราะว่าผู้ตายนั้นนี่นะเป็นลมวูบครับขณะที่กำลังจะไปแปลปลาตามภาพกล้องวงจรปิดที่เห็นอยู่นี้ครับเป็นท่าน้ำแล้วก็ผู้หญิงกันไปนะครับระหว่างคุณก้อยกับคุณแอนเนี่ยนะก็เดินไปแต่ปรากฏว่าเป็นลมวูบซะก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอ้าทำไมอ่ะคุณแอนไม่ช่วยเหรอ
เออ ทำไมอะ
แต่ล่าสุดจริงๆนะครับคุณแอนพร้อมกับทนายความที่ถูกจับกุมไปเรียบร้อยที่สำนักงานตำรวจที่ทางตำรวจกองปราบกำลังสอบอยู่ขณะนี้นะครับบอกว่าเธอนั้นนะครับก็คือว่ามีท้องอยู่เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวเนี่ย
ตั้งครรภ์อ๋อ
ลำบากนะครับก็ได้แต่ตะโกนนะครับให้คนอื่นมาช่วยหลังจากนั้นก็ขึ้นรถไป อันนี้เป็นภาพที่จับที่ ศูนย์ราชการเลยครับหน่วยราชการนี่นะเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเป็นข่าวใหญ่นะครับเพราะว่าอะไรครับ ข่าวสารแจ้งออกมาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ เป็นเท้าแชร์แล้วก็มีลูกแชร์อยู่เยอะ แต่ทำอะไรครับ แต่ใช้วิธีการก็เพราะว่าประสงค์ต่อทรัพย์สินอย่างอื่นเขา ชวนไปทำบุญทุกครั้งแหละครับไม่ว่าจะรู้จักใครก็แล้วแต่นี่นะไปทำบุญสุดท้ายมีการใช้ยาไซยาไนด์ครับหรือยาพิษ เมื่อก่อนนะครับภาษาชาวบ้านนะครับน้ำกรดแช่เย็นแล้วก็สาดกันเห็นกันแต่อันนี้ให้กินครับ
อ๋อ คอยๆตาย
พอเห่ยื่อกินไปแล้วเหยื่อก็เป็นลมวูบ
อืม
สุดท้ายตายไปแล้วเธอนั้นก็นำทรัพย์สินที่มีค่าของเหยื่อนั้นนี่ครับนี่ครับเป็นข่าวอันนี้เป็นสดๆมานะครับเอ้า เรามีรายละเอียดยังไงเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวฟังต่อครับอืมครับ
อืม
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง